สวัสดีครับ ซ่อมเสร็จแล้ว ไม่รู้จะติดได้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ของเก่าแล้ว มันต้อง 3,500 ซื้อใหม่ โอ้ย ลูกพี่ก็ยังไงก็ไม่รู้ แวบไปแวบมา เสร็จแล้วเปลี่ยนเสร็จแล้ว <coughs> ลองดิ ใส่โซ่ขนโซ่กัน ผ่าน ไปถามฐานให้น้องปลาแล้วเขาก็ส่งตรวจกรุงเทพก็ไม่ทันส่ง ที่องค์จัง มีมองซื้อกันหาซื้อเอาไปส่งกันเนี่ย มันบ่สั่นหากันยังอยู่ถ้ามองเดียวกันมันก็โกงกันอะไรกันไป โอ้ย คนนะคนนะ เป็นภาระ ตอนโตเดี๋ยวมันก็ไปเองแหละ มันก็อยู่กับเราแก่จนเฒ่าเลยแหละ
เดี๋ยวก็หล่น
หล่นคอหักตายเด้อ อ๋อ
มันขึ้นได้วะ
เอามันมีเล็บเนาะแมวขึ้นต้นไม้เป็นเด้อ ปีนเก่งเด้อแมว ไม่งั้นจะขึ้นหลังคาเลยเนาะ ก็ตากปลาไว้ตรงไหนมันได้ขึ้นไปกินเลยแล้วแต่มันขึ้นไม่ได้ไง มันก็เหลือ ตากไว้บนหลังคาสูงๆแล้วมีมันน่าปีนนี่ไปกิน เข้ากันเลยหน่อยเดียว โอ้ย ปวดหลัง นั่งคุยอะไรแล้วน่ะ
คุยเก็บถ่านจ้า
คือบ่หวัดดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า ฝนตกเปียกหมดแล้วถ่าน ฝนแรง
หวัดดีจ้า เจ๊นันถ่านซิ่ง เอาไปตากแดด ไขมันจะได้ละลายมั่ง
เปียกฝน
นี่น้ำขังปักนี่ อีกข้างนู้นนั่นไหลลัดไปนี่เลยนี่ ผานู่นนะ เห็นไหม มันเซาะปานภูเขา นู่นนะ เอาขี้ดำผมไปทิ้งไว้นู่นเบิด น้ำนู่น เดี๋ยวต้องย้ายใหม่ <laughs> ฟัดไม่บังจริงๆ เนี่ย <laughs> ตากให้สังกะสีก่อน นี่แหละคือถ่านเปียกน้ำ อย่าเอาใส่กระสอบเลย เขาจะด่า
เอาให้มันแห้งก่อน
เอาให้มันแห้งก่อน มันร่อนออกเกินหนึ่ง
ฝัดไม่ออก
ฝัดไม่ออก ฝัดคือไฮโลแท้ ตากสังกะสีไว้ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บถ่านให้หมดก่อนแล้วก็ไปตัดไม้
อยากคนถ่านขึ้น
เอาหวัดดีค่ะก่อนดิ ปิดคลิปเลย
จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยได้ด้วยจ้า
<laughs> อะไรเด้อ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 จ้า <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเด้อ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 จ้าดิ <laughs> อากาศก็ร้อน ถ่านก็เปียก ปิดไว้ก่อน ไอ้นั่นเดี๋ยวปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเอาขี้ดำไอ้นี่ออกให้หมดก่อน ให้เมียนั่งพัก มานั่งแล้ว วันนี้ไม่มีขนมมากินอ่ะ <coughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
จ้า